พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.4 การงานอาชีพ
ความหมายและความสำคัญของอาชีพ อาชีพหมายถึงการทำมาหากินจากการทำงานหรือกิจกรรมใด ๆ ที่ก่อให้เกิดผลผลิตและรายได้ เป็นงานที่สุจริตไม่ผิดศีลธรรม และเป็นที่ยอมรับของสังคม 1. อาชีพเป็นสิ่งจำเป็นในการดำรงชีพ เพราะอาชีพสร้างรายได้เพื่อเลี้ยงดูตนเองและครอบครัว 2. อาชีพช่วยแก้ปัญหาความยากจน เมื่อมีอาชีพก็มีรายได้ มีทุนใช้เพื่อการศึกษาเล่าเรียน เมื่อมีการศึกษาที่ดีก็จะมีงานทำที่ดี ส่งผลให้มีความเป็นอยู่ที่ดีด้วยนะครับ 3. อาชีพช่วยส่งเสริมการใช้ทรัพยากรในท้องถิ่นอย่างคุ้มค่า โดยนำมาแปรรูปหรือประดิษฐ์เป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ เพื่อใช้สอย หรือเพื่อจำหน่ายสร้างรายได้แก่ตนเอง และท้องถิ่นที่อยู่อาศัยนะครับ 4. อาชีพทำให้เกิดเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่น เช่น โครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ ซึ่งส่งผลให้คนในท้องถิ่นมีความภาคภูมิใจ รู้สึกรัก และผูกพันต่อท้องถิ่นของตนเอง 5. การสร้างอาชีพก่อให้เกิดตลาดแรงงานที่หลากหลาย เช่น อาชีพเกษตรกร อาชีพในโรงงานอุตสาหกรรม อาชีพอิสระที่เกี่ยวกับการค้าขายสินค้า อาชีพพนักงานในบริษัทเอกชน อาชีพรับจ้าง เป็นต้น 6. อาชีพก่อให้เกิดผลผลิตและบริการที่มุ่งตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ดังตัวอย่าง ผลผลิต เช่น อาหาร เครื่องดื่ม เสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย เครื่องสำอาง ยารักษาโรค สิ่งของเครื่องใช้ในบ้าน รถยนต์ บ้านที่อยู่อาศัย เป็นต้น บริการ เช่น ร้านตัดผม ร้านซักรีดเสื้อผ้า ร้านซ่อมรถ ร้านซ่อมรองเท้า ร้านตัดเย็บเสื้อผ้า ร้านถ่ายภาพ รถโดยสารประจำทาง คลินิกรักษาโรค เป็นต้นนะครับ